อื
อุ้ยสากไหนก็มีแต่บอดเหมือนข่อยอยู่สากไหนซ้ำนั่นล่ะเฮ้อเอาข่อยไว้ใส่มือเนี่ย
ม โอ้โหสิกสิก
ก็เห็นใจซิกับเมี่ยนนี่นะครับ
เออเป็นยังไงก่อนมื้อน่ะ
โอดบ่อยแล้วล่ะมือนะขึ้นแหงแล้ว
สาก สากไหนก็มีแตะบัด
เออ
โอ้ยเนาะห่วยได้หยังล่ะครูบ่ามื้อเนี่ย
ติดม้วนเหรอมึงเนี่ย
ต้มส้มตีนงัว
แมน
เออ
ตีนงัวที่เขาเจ้าลอกกระดูกออกมาแล้วนะ
แมนแมน
แมน
ให้เหลือแต่หนังเนาะ
แมนกับเอ็น
เออ
เออ
เอ็นใหญ่ๆก็ยังซิกเลย
เอาเบิด
ซิกเอ็นไง
แมน
บ่แม่นตะกล้องพี่
ตะกล้อง
ตะกล้องไง
โอ้ย
นี่
สู้นะสิเอ็นไงเอ็นหยังกะซังบ่สู้ไอ้นั่นผู้น่ะมีความสุขอยู่ผู้เดียวผู้น่ะเออ
เออ เนี่ยโอ้
อืม
ไอเนี่ย
โอ้ย
หมูเห็นแล้วกินไปจีบผู้สาวเต้นั่นน่ะ
อืม เออ
แต่ว่าสั่งเป็นตัวโกงแล้ว
แต่ว่ามื้อนี้นี่เฮาผิดพลาดหม่องนึงเฮาเสียมาเฮ็ดต้มส้มแต่ว่าได้ขนอหยังมากกว่าซิก
ได้คนนอดหมู
ว่า
ได้ขนอต้มยะอ่าต้มขนอหมูธรรมดา
แมน
เออ ให้บอสไปซื้ออั่นบอสไปซื้อขน้อยแต่กล้องนั่นเหรอวะแต่กล้องกันค้านยกเต่าให้คือรถอยู่
เออ เออ เออ
บอสก็ได้ไปบ่ได้ช่วงคืนมาในขน้อยต้มซุปเจ้าไอ้
ได้ยัง เออ เออ เอาบ่เป็นหยังเฮาเอามาประยุกต์เฮ็ด
เออ แมนได้แล้ว
เออ อืมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
บอสบ่บอสคนหล่อบ่
อืม บักคนหล่อกันว้ายเป็นจังไดเป็นแต่มีความสุขได้ละเท่า
ห่วย
เออ
สมัครไอ้เนาะ
เออ สาวมักไอ้ว่าไอ้รออยู่ผู้เดียวเด้
แม่น
อืมเออ อันนี้น้องกัดครับ มาจากช่องไอ้กินกับกัด
แมน
เออช่องน้องไม่อืมว่าเอาเอาตอนแบบเค็งๆเลยน้อง
ใหญ่ๆเลยบ่
เออใหญ่ๆคือยังคนน่ะ คนใหญ่อยู่แต่ว่าน้อยประเด็นนะ
บอดิ
ฮะ
ไปซื้อเอ็นมาแล้วมึงต้องมีแต่ใหญ่อย่างเดียว
ใหญ่
เออเพราะสิเสริมเอ็นเข้าไปนะ
บ่แม่น
เออ
เพราะเอ็นอย่างน้อยเนี่ย
นี้ ข่อยเป็นผู้จ่ายเงินข่อยต้องไงก็มู
เออ แต่ว่าซีกูถือที่บัตรน่ะ
บอดิสติกเป็นคนออกมาดิ
สิว่าซีกหน่อยเป็นไปบ่ได้
เออ
เออเอาโอ้ยเดี๋ยวสูหน่อยสูใหญ่เบี้ยไอเนี่ยพี่ความสุขที่สุดแล้วเบี้ยอืม
บ่ค่อยแล้วแต่ติ
อืมอยู่กับช่องกินกับกัดครับมึงนะเพิ่นมาหยามเดี๋ยวจะได้เห็น
ว่าอะไร
บ่ต้องสูบน้ำ
กันแบบนี้ไปโดนๆเนาะ
นี่ไอ้เดี๋ยวนี้ใส่
แม่นบ่ซิก
แม่น
ว่าจะมาร่วมคอลแลบกันอยู่แบบนี้โดนๆไป
แม่นสูบน้ำ
เออโอ้น้ำแต่ว่าเมื่อยบ่คู่บ่านั่งทานน่ะ
น้ำสอง
แม่น
เนี่ยอยู่
ตานะ
ลูกลูก
อืม
ลูกสามเทียได้เจ้า
เป็นหยังยืดนะ
พี่น้องหายาก
ตาแล้ว
เออ
หายาก
เออ
อืมอืมมาสุกแล้วบ่อนซิก
แม่น
บ่น้ำน่ะเดือดแล้ว
เดือดแล้ว
แต่ว่าไอ้ไปสุกมันอะไรอู้
อุ้ย
ยนี่ก็บ่ยอม
จังน้อยข่อยละสิเดือดมาเนี่ย
เป็นหยังถือถาดนะ
เออนั่นเลยที
หูที่คอยเป็นตัวโกงอยู่ตลอดเนี่ย
แม่น
อืมเอา
เอาใส่
เทเลยอืม
โอ้เออ
โอ้เดี๋ยวเพราะว่าไอ้อันนี้จะสุกมาแล้วเนาะซิกเนาะ
แม่นต้มนิดๆ
อืม เดี๋ยวใส่เวลาประมาณบ่เกินสิบนาที
ประมาณนี้
อ่าที่ไอ้
ห้านาที
หาที่ซิมที่อุ่นซื่อๆนะ
อืมผู้ใดมาหานาทีอยู่นี่นี่โอ้ตากล้อง
กล้อง
เวอร์เปลี่ยนซื้อไหมเนาะ
อืม
บักเบือ
เป็นเวอร์
เออเปลี่ยนเบอร์จะเอาเบอร์สันมักเบอร์อะไร
เอา น้องกัดเรามา ทำอาหารให้มื้อนะสิกเลย สบายไปแน่ แต่ว่าเสียที่บ่ได้เคียงข้างนี่แหละเตี้ย
แม่น อืมบอสเอาไปแดก
บ่บ่บ่จอดตัว
บอด มาหอดบอดประกบเลย
เออบอสประกบไปใกล้ก็ไม่ได้ซุกนี้
เออเอามา อันนี้เรียบร้อยแล้วบ่บัตรนะโอ
แม่น้
ยผู้มีความสุขบ่ซิก
เออโอ้พอกันเถอะ
เออ
ขอนะเถอะ ขอมีบทนะเถอะมือนะ
ผู้มีบทบ่
อืม เบิ้ลระบทข่อย
อยู่น้ำบอดเบิด
เออ เอามองหน้าทำไมเนี่ย
คนไล่เลย
ผู้มีความสุขเป็นบอสบ่มึงนะ
อืม แม่น
อืมเอาบอสเอาผักมาใส่ละ
ออกใจเลย
อืม อืมผักก็ต้องหยิบด้วยกันซะด้วยนะ อืม เอา
อืมขออย่างเดียวจะเป่าคาถาเสกก็พอ
หาใส่ผักไปเดี๋ยวก็จะได้ปรุงใส่ถาดแล้วเนาะซิกเนาะ
แม่น
อืมมาบาดเนี่ยนี่ละซิกได้เจออืม
อุ้ยสากไหนก็มีแต่บอดเหมือนข่อยอยู่สากไหนซ้ำนั่นล่ะเอ้อเอาข่อยไว้ใส่มือเนี่ย
โอ้โหซิกซิก
ก็เห็นใจซิกับเมี่ยนนี่นะครับ
เออเป็นยังไงก่อนมื้อน่ะ
โอดป้อยแล้วล่ะมือนะขึ้นแหงแล้ว
สัก สักไหนก็มีแตะบอด
เออ
โอ้ยเนาะอืม
บ่คือว่าผงบ่เนี่ยบ่ค้างมันเหรอ
โอ้
บ่คือค้างบ่เนี่ย
บอดสตันอยู่
แล้วท่านอยู่บ่
หืมบ่
เออ ต้มส้มเท้าวัว
ต้มส้มเท้างัว
แบบเข่งเข่ง
แบบเข่งเข่ง
เพราะว่าเราคนภาคกลางเด้อเขาก็ต้องสื่อสารด้วยภาษาภาคกลาง
เออแมน แต่บอดบอดภาคไหนบอดภาคไหนภาคไหนภาคสามเข้าใจแล้วเอาเริ่ม
อืมอะอันนี้ช่องกินกับกัดกับเพื่อนมาหยำอืมเพื่อนมาหยำเพื่อนจะจะมาคอนแลบกันอยู่สิตลอด
แมน
กินกับกัดนะทุกคนไปติดตามได้เลยนะ
เอา อืมอันนี้บล็อกคนรอ
เนาะ
อ่ะบอส
สวัสดีครับบ้านกรอครับ
เพิ่นมาหยำทั้งที่นะ เดี๋ยวสิให้บล็อกเราได้ป้อนน้องก่อน อืม
บอเขิน
บอสขึ้นน้ำให้มันหน่อยพี่
บอสเนลสันป้อนป้อนน้องหน่อยหืมหืมเอาศูนย์
เฮ้ย
โอ้
บ่มีบทเลยผมมึงนะ
กินเออ
อืมมีแต่บทบอท
อืม
ห่วยสิกะเนียอยู่ที่ลังเนียกันเลย
ขึ้นพี่เบาหวานขึ้นได้บ้างนะ
เออ
เปลี่ยนบทเองก็ได้วะ
อืมว้าวบอมมึงต้องเจอไอ้น้องไอ้ที่ป้อนเองมึงนะ
เจอเจ๊
เป็น
เอาบอลบล็อกก่อน
เจ้าค่าให้ชิคเลยพี่
บ่เป็นเป็นกระดูก
กระดูกอ่อน
เป็นกระดูกอ่อนเพราะมันมันมันก็บ่แมันกระดูกอ่อนมันเป็นเอ็น
มัน กึบกึบกึบหน่อย
อืม
อืม
อู้เสียงหย่ำไม่เป็นไรพี่
อืม
หืม
หือบอลลุยสิบนิ้วแล้วบอสอ่ะ
อร่อยไหม
อืม
อืมบอสพูดไทยด้วย
เบิดบทละมัน
อืม ต้องเว้าไทยนะ
ผมบอกไม่ค่อยท่องปันไหน
อืม ยังจะแปดดิ
อืม
เป็นไงบอส
รู้รอบ
อืม มีความปึดๆเนาะ
แมน
อืม
ปึด
แนะนำเลย
กึบกึบ
อืม
ครับ
โอเคไอ้
ไม่รู้
แต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะไปก้อยนะพี่เนาะเมนูนี้เนาะเอาไปก้อย
แมน หรือหรือเอาไปเอ็น
หนึ่งหนึ่งก็จุกแล้ว
หนึ่งในจุกแก้ว
อืมบ่อนแกงใส่ขี้เหล็กก็ได้
ส่วนมาก
มา
แมน
สุดคือกัน
เบิดทดทดแทนไอ้นี่ได้ไอ้
หืม
ภาพยนตร์ได้
ว่าอย่างกับหนังคือกันก็ว่ามันบ่เป็นหนังท้องอะนะ
แมน อืม
มาเด้อ
อืม
อืม
อู้เสียบถึงน้ำบัตรของกู
บอดแห่นตอนหนึงยังบ่แล้วเหรอ
บอส นี่มันจะยากแค่บอสนะบอสเอาเอา
ทำอะไรอ่ะ
เอา
หืม
เอา
แน่นดูกอยู่บอสแน่นดูกอยู่
หืมเอ้า
เอาอย่าว่าจังสินี่แต่ว่า
เอา
อ่ะสำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดเมนูอหย่างแบบเค็งๆแบบบ้านๆแบบนี้เนาะ
มา
เดี๋ยวลองว่ามาเบิ่งสำหรับมื้อนี้ขอโตนครับ หาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนนะ
มันสุดยอดบ่
อืม
บ่แม่นค่าแน่นอนตัว
อืม แต่ว่า <laughs> บอดป้อนไปหลายดอกแล้วติมื้อน่ะ
อืม
อืม
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยเดี๋ยว
บ่มีบอดเอาสุดยอดนี่แหละติ
อืม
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 เอาบัตรสุดยอดด้วยนะ
อืม
อืมอืม
อืมเตรียมขาทิ้งขึ้นมาเนี่ย
อ่าเป็นไง
ยอดบ่ต้องบอกไปเลย
อืม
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 อืมบอส
อืม
ได้
ยอด
นั่นแหละครับ ฝากไว้น้ำกับช่องน้องไม่เพิ่นกะ ถือว่าตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำเนาะอ่ะเดี๋ยวให้กัดฝากครับ
โอเคทุกคน ช่องกินกับกันนะคะ ฝากทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพจหน่อยนะคะ